ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะลองดีหน้าจอใหม่นะ โอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองกันก่อนเลยนะ โอเคใช่ปัดตัดเข้าหน้าจอเกมเลยครับผม โอเคตอนนี้ตัดเข้ามาสู่หน้าจอเกมแล้วนะเรามาดูกันว่า Panther สองใน replay นี้เขาจะทำอะไรกันนะฮะคุณเอิร์ฟก็นะฮะ ถูกเลือกมานั่นเอง มีการใช้ item นะฮะถังน้ำมันเสริมนะทำให้เขาขับเร็วขึ้นนั่นเองนะผมจำไม่ผิดนะน่าจะขับเร็วขึ้นหรือเปล่าผมอ่านก่อน นะฮะเพิ่มแรงม้าของรถนะทำให้ขับเร็วขึ้นแล้วก็แรงหมุนของปืนเร็วขึ้นนั่นเองนะเป็น item ที่ ดีมากแต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะใช้แล้วหมดไปนั่นเองนะ เริ่มกันแล้ว map นี้ map เหมืองนะฮะจุดจุดประเด็นสังคมมีอยู่เนี่ยครับสามจุดนะฮะทั้งฝั่งนี้ฝั่งแล้วฝั่งด้านนี้นะฮะฝั่งแม่น้ำนะแล้วก็ฝั่งบนภูเขาแล้วก็ฝั่งเมืองนั่นเองนะฮะ ส่วนมากเนี่ยจะมี tank destroyer ไปซุ่มอยู่แถวๆบริเวณไอ้แม่น้ำเยอะนะเพราะว่ามันมีจุดซุ่มเยอะนั่นเองบริเวณตรงนี้จะมีจุดซุ่มเยอะมาก นะแต่ตอนนี้ขอมาดูรถถังก่อนนะตอนนี้ medium tank ของทีมสีเขียวนะก่อกลุ่มกันนะขึ้นไปทางภูเขาตอนนี้ตรวจจับเจอไทยห้าเก้านะคุณพีเป้นะเจ็ดหนึ่งนะถูกตรวจจับแล้วตอนนี้นะมีการยิงเข้าไปกระสุนได้ออกโอ้โห แล้วก็โอ้โหทีสองแปดนะเก็บทีไทยห้าเก้าไปได้นะมอนโตโรแปดหนึ่งนะขับทีสองแปดเก็บออโนนัทนะขับไทยห้าเก้าไปได้นะศูนย์หนึ่งนะครับตอนนี้เปิดมาไม่กี่นาทีนะฮะเก็บไปแล้วตอนนี้ ไทยห้าเก้านะมายิงด้านหลังนะตอนนี้นะแพนเตอร์สองต้องถอยนะครับ ขบวนขันหมากมาหาเขาแล้วนะต้องถอยอย่างเดียวนะ ขับถอยมาแล้วอยู่ในเวรที่พื้นที่ปลอดภัยนะเพอร์ชิงนะถูกยิงไปโอ้โห มีการ trade damage กันไปนะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะกลายเป็นประเด็นสังคมเลือดอยู่เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะตอนนี้เหลืออีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตายหรือเปล่าเลยไม่ตายนะเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเอออีกคันหนึ่งนะโดนอีกคันหนึ่งนั่นเอง อ้าวทีสามสี่เอ เอ็ม เอ็กซ์ ไปได้ นั่นไงเนี่ยทีสามสี่นะเล่นโดยออร่าจีนะเก็บอุรัตโต้ห้านะเล่น เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเจ็ดสิบห้าไปได้นะ ตอนนี้ ไอเอสตกเป็นประเด็นสังคมแล้วนะมีมาพัดเสริมมาช่วยตอนนี้รัฟเตอร์นะขับ ไอ เอส สามเก็บฟูลเมทัลแจ็คเก็ตไปได้นะที่ขับคอมเมดนะ แล้วก็โอ้โหโอโรจีเก็บไปได้อีกนะโอโรจีทีสามสี่นะเก็บมาห้านะขับอินเดียนพีซี่ไปได้นะ อ้าวถูกยิงจากด้านหลังนะคุณอัฟกานั่นไงครับตัวเจอแล้วนะคุณรัชนะเอ้ยไม่ใช่คุณรัชดิเจอร์เกนนะขับรัชนะตอนนี้ กลายเป็นประเด็นสังคมนะคุณเอิร์ฟก้าขับแพนเตอร์เขาไล่แล้วนะไล่บี้นะรัชแล้วตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วประเด็นแล้วครับประเด็นแล้วประเด็นแล้วขับเข้ามาอย่างนี้เก็บแน่นอนนั่นไงครับโอ้โห เอิร์ฟก้านะขับแพนเตอร์เก็บรัชไปได้แล้วตอนนี้อัพเพอร์บรินินบริซี่นะขับเพอร์ชิงเก็บ ซิพายเดอร์ไปได้นะที่ขับคาโนวันนะแล้วโอโรจีก็อีกแล้วนะโอโรจีทีสามสี่นะขับ เอ้ยขับขับทีสามสี่นะเก็บมาโครอฟไปได้นะที่ขับ ทิกนะฮะแล้วตอนนี้มาโคทีมสีเขียวนะขับ ไอ เอส สามเก็บริมเบกไปได้แล้ววอนแทงนะขับสู้แปดนะเก็บรอยฟอนไปได้แล้ว วิสโอ้โหชื่ออ่านยากนะเรียกแต่รถแล้วกันไทเกอร์พีนะเก็บแรปเตอร์ไปได้นะที่ขับ ไอ เอส สาม แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็มีแรงกดดันเยอะสำหรับทีมสีเขียวนะ สามแปดนะทีมสีเขียวมีแรงกดดันเยอะมากนะแต่ตอนนี้นะ เอส พี จี กลายเป็นประเด็นสังคมถูกแพนเตอร์เก็บไปได้นะเออร์ฟ่าที่ขับแพนเตอร์เก็บบอลแทงนะที่ขับสู้แปดไปได้นะ ตอนนี้สี่ต่อแปดนะสถานการณ์ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยังมี แรงกดดันเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่บริเวณแต่บริเวณจุด ดี ห้า นะมีการปะทะกันนะตอนนี้ผมแอบเห็นนะนะเมื่อกี้นี้ แล้ว ไอ เอส สาม ไปโผล่ตรงบริเวณหน้าฐานได้ยังไงไม่ทราบนะฮะ ปะทะกับ ที สองหก อี สี่ นะ คุณเอกนะปะทะกับโมโคอยู่บริเวณหน้าฐานของเขาหน้าฐานสีแดงในตอนนี้ แล้วไทเกอร์ถูกเก็บไทเกอร์ก็ถูกยิงไปนะไม่ได้ถูกเก็บถูกยิงไปนะตอนนี้ ประเด็นสังคมแล้วนะทีสองแปดโปรไทถูกเลงอยู่ยิงเข้าไป ยิงไม่เข้านะฮะสักยันมาดี โอ้โหแรง แรงนะไทเกอร์ก็ถูกยิงไปเหมือนกันแล้วตอนนี้นะเบลซี่นะขับฮัมเมลนะเป็นรถถัง เอส พี จี สอยไทเกอร์ไปได้นะ คุณอภชูนะถูกเก็บไปแล้วแล้วตอนนี้โคคอเจ็ดสิบแปดทีมสีแดงนะขับ ไอ เอส สาม เก็บเบลซี่ไปได้เหมือนกันนะฮะ การที่เก็บเอ่อ เอส ซี จี แสดงว่าทีมสีแดงอยู่บริเวณฐานแล้วนะตอนนี้ทีสามสี่ก็ของออร์จีนะเก็บ วิลซี่ไปได้นะขับไทเกอร์พีนั่นเองนะตอนนี้ห้าต่อสิบนะสถานการณ์เริ่มย่ำแย่สำหรับทีมสีเขียวนะ แล้วโอ้โหแพนเตอร์เอิร์ฟก้านะฟอร์มนิ่งจริงนะขับแพนเตอร์เก็บไทยห้าเก้าไปได้เก็บเปเป้ไปได้นะฮะไม่ใช่นักฟุตบอลนะเปเป้นะคนเล่นเกมนะเปเป้ ตอนนี้ทีห้าแปด Prototype นะเหลืออยู่นิดติ่งเดียวนะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ ไอ เอส สาม ยังไม่ตายหรือว่านั่นนะยังอยู่หน้าฐานอยู่เลย ไอ เอส สาม แล้วโหปะทะกันอีกแล้วเหลือแค่ เก้าสิบ นะแต่ตอนนี้ ไอ เอส สาม นะคุณมัคโค สิบหก หนึ่งหกหนึ่ง เก็บ ที สองแปด Prototype ไปได้แสดงว่าบริเวณฐานของทีมสีแดงนะไม่มีการป้องกันแล้วแต่ทีมสีเขียวก็เช่นกันนะตอนนี้แพนเตอร์นะคุณเอิร์ฟก้าต้องกลับไปกันแล้วตอนนี้เจอครับ เค วี สาม นะทำไมจอดอย่างนั้นนะขับไม่ออกนะตอนนี้เราก็พังหรืออะไรหรือเปล่าเครื่องยนต์พังหรืออะไรหรือเปล่าตอนนี้ ถูกยิงนะกลายเป็นเป้านิ่งนะสำหรับ เค วี สาม แต่ แพนเทอร์เลือกที่จะไม่ยิง เค วี สาม นะไปยิงโอ้โหโดนด้วยนะเพิร์ชชิ่งนะเอิร์ฟก้านะเล่นแพนเทอร์เก็บอัปเปอร์เบรนซี่นะฮะขับเพชชิ่งไปได้นะแล้วตอนนี้ เค วี สาม เริ่มเคลื่อนไหวได้แล้วนะ ตอนนี้ต่างคนต่างยึดฐานแล้วแต่ตอนนี้ทีมสีเขียวยึดไวกว่าได้ไงนะฮะ ตอนนี้ต้องฝากความหวังไว้กับทีมสีเขียวแล้วนะต้อง recap ไม่ได้แล้วปล่อยให้ ทาง Heavy Tank ที่เนี่ย Heavy Tank เริ่มไปยึดแล้วสองคันนะถามทีมสีเขียวต้องไปยึดให้ได้ นะแล้วก็ทำการ recap ไม่ให้ทีมสีแดง cap ได้นั่นเองนะถึงจะชนะได้นะตานี้ แล้วแพนเตอร์จอดนิ่งๆยิง ไอ เอส สาม โดนหรือเปล่าโดนไหมไม่โดนนะ cap ยังอยู่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด แล้ว บริเวณที่ cap สีแดงก็มีคนไปแจมเหมือนกันนะสีแดงเริ่มเข้าไปกันบ้านของเขาเองเหมือนกัน แล้วทีมสีเขียวโอ้โห recap ไปได้นะตอนนี้ทีมสีเขียวชนะหรือเปล่า เอาขยับไม่ได้แล้ว ตอนนี้ครับดูเดือดมากเพราะว่าเนี่ยมีทั้งคนกันฐานของตัวเอง ต่างคนต่างกันฐานของตัวเองนะตอนนี้ แต่แต่ยังไงโอ้โหทีมสีเขียวยึดได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ สิบสองต่อสิบเอ็ด ทีมที่จะเป็นทีมที่ชนะคือทีมสีเขียว โอ้โหมันจริงๆนะ replay นี้ เลือกถูกมากนะ replay นี้ ส่งผลแบบตรงๆเลยกับทีมเวิร์ก แบบช่วยกัน แยกกันแยก แยกคนหนึ่งไป cap คนหนึ่งมากันฐานได้อย่างแบบรวดเร็วจริงๆนะฮะ แล้วเรามาดู replay ต่อไปกันดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ <coughs> replay ต่อไปเราเอานี่เลยกว่า เอ็ม เอ็กซ์ นะ สิบสอง ทีรถถัง light tank อีกแล้วนะฮะผมชอบทำบรรยาย light tank เพราะว่ามันทำให้มันเป็นรถถังที่เอาไว้ scout ไงทำให้เขาเนี่ย ดูบรรยากาศโดยรอบได้นะฮะ โอเคอย่ารอเกมขึ้นสักครู่หนึ่งนะ โอเค รอสักครู่นะเกมกำลังตัวเกมกำลังจะขึ้นนะตอนนี้ <coughs> โอเค ตัวเกมขึ้นมาแล้วนะ แต่เข้าสู่หน้าจอเกมนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เกมกำลังมา โอเค มาแล้วนะ ตอนนี้ เป็น เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ รถถัง light tank คันเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวรอผู้เล่นอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ไม่รู้ทำไมใช้ replay มันยังมีการรอผู้เล่นอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็กำลังจะเริ่มในอีกยี่สิบกว่าวินาทีนะฮะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ คันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับรถถังคันนี้มากนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเจอไง รถถังที่ผมไม่ค่อยเจอเลย เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที น่ะ หาดูได้ยาก <coughs> แล้วตอนนี้นะ เกมจะเริ่มอีก ไม่กี่วินาทีข้างหน้า ตอนนี้เริ่มแล้วนะ เดินหน้านะ โอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที เป็นปืน magazine ด้วยนะ เหมาะสำหรับการสู้ระยะประชิดนั่นเอง นี่นะ เริ่มบุกกันแล้วสำหรับทีมสีเขียวนะ มี heavy tank แยกไปทางเมืองนั่นเองนะ เพื่อเข้าไป ยึดครอบครองพื้นที่ไว้ก่อนนะ กระจายกัน กระจายพื้นที่กันนะฮะ เพื่อ กระจายวงระยะการหาระยะระยะรัศมีของพื้นที่ของเรานั่นเองนะ <coughs> ตอนนี้ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่สนอะไรนะ ของคุณสโมค่านะ ไม่สนอะไรนะ ขับอย่างเดียวนะ ซิ่งอย่างเดียว ซิ่งไปเพื่อที่ทำการ scout ให้นะ ตอนนี้นะ เจอประเด็นแล้วครับ วี เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปนะ เล่นโดยใครเอ่ย เดี๋ยวผมขอปรับมวงอิสระก่อน เล่นโดยบิสนะ ตอนนี้ก็เจอเหมือนกันนะ เทยูนะ เล่น พี ซี ดอทสามแปดนะ แล้วก็หายไปแล้ว แต่ก็ยังโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมเป็น light tank นะมา scout ฝั่งโน้นนะ แต่เป็นประเด็นแล้วครับ เพราะว่าอยู่ในวงล้อมของ heavy tank อย่างนั้น ตายแน่นอนน่ะ เห็นไหมลดไปแล้วนะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ถูกเก็บไปโดยยูริห้านะยูไนเซลนะ เล่น วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง เอช นะ เก็บเทลยูนะ เล่น พี ซี สามแปด เอ็น เอ ไปได้นะ แล้วเก็บไปได้เหมือนกันนะ มา มาเซลอะไรก็แล้วแต่นะ วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง ดี นะ เก็บเอเซอร์คลิกไปได้นะ สองศูนย์ นะสำหรับทีมสีเขียวนะ เริ่ม เริ่มได้สร้างความได้เปรียบต้นเกมแล้วฮะ เริ่มเริ่มมาไม่ถึงสองนาทีก็เก็บไปแล้วสองคันนะ โอ้โหยิงเขาเต็มๆนะ เค วี หนึ่ง เอส โอ้โหถูก light tank ระยะไกลยิงอยู่ตอนนี้แต่มีบิส หกเก้า พี นะมาเพื่อ ยิง รถถังคันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะขับผ่านมาหรือเปล่าหรือยังไงนะ แล้วตอนนี้มีจุดปะทะกันหลายจุดนะบริเวณจุด ดี หก นะฮะไอ ดี แปด นะครับก็มี การปะทะกันระหว่าง Heavy Tank ปะทะกับ Heavy Tank เหมือนกันนะ ไอ เอส สาม ปะทะกับ ไอ เอส สาม นะฮะส่วนทางด้าน จี หนึ่ง ก็มีการปะทะกันนะระหว่าง Medium Tank นะ ปะทะกันความเร็วนั่นเองแล้วเชอร์ชิลนะกลายเป็นประเด็นสังคมเลือดเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกเก็บไปโดย เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที นะเล่นโดยสโมค่านะแล้วก็ Panzer Fan สิบสาม ทีมสีแดงนะเล่น เอ ที หนึ่งห้า เอ นะเก็บสักคิมไปได้นะฮะ สามต่อหนึ่งแล้วตอนนี้ แล้วก็มีเฮ้ย จะพูดจะเรียกว่าหลุดได้หรือเปล่านะมี Heavy Medium Tank นะบวกกันบริเวณจุด เจ หนึ่ง กับ จี หนึ่ง นะฮะแต่ จี หนึ่ง รู้สึกว่าจะถูกลุมนะสองต่อหนึ่งนั่นเองมี Heavy Tank เริ่มไปช่วยแล้วตอนนี้ครับกิกเซอร์นะขับ วี เค สามสิบหก นะเก็บมาเซเจหกสิบแปด ไปได้นะอ่านชื่อยากจากนะ เล่น วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง ดี นะถูกเก็บไปแล้วนะตอนนี้แล้วก็เดียวบ้านะเล่น ไอ เอส สาม เก็บ ซี ยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะขับ เค วี หนึ่ง เอส ไปได้นะสี่ต่อสองแล้วตอนนี้ ยังมีความได้เปรียบอยู่นะสำหรับทีมสีแดงเออสีเขียวนะแล้วตอนนี้ ไอ เอส สาม นะเบอร์เบอร์เรดโบนะเก็บมีซีแพคไปได้นะครับ เอ สองศูนย์ แล้วตอนนี้นะมีการ ambush กันด้านหลังแล้วเจอกันสี่คันอย่างนี้นะต้องมาดูกันว่าเขาจะทำอะไรได้หรือเปล่าทีมสีแดงนะตอนนี้ตกอยู่ที่นั่งลำบากบริเวณจุด จี หนึ่ง นะตอนนี้นะเอเชียนะเก็บแอสติกไปได้นะแล้วก็สเตลนะเก็บกิกเซอร์ไปได้นะ ห้าต่อสี่นะตอนนี้สูสีกันแล้วนะมีการปะทะกันอย่างครั้งยิ่งใหญ่ตอนนี้นะบริเวณจุด จี หนึ่ง นะ แต่ เอ็ม เอ็กซ์ นั้นเลือกที่จะถอยออกมาจากยิงจากระยะไกลเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยหนาเองนะถ้าเป็นประเด็นสังคมอาจถูกยิงได้เก็บได้ง่ายเองนะตอนนี้นะแมสซิมัสสามสองสามเอาขับ พี ซี ห้า นะเก็บมาเวลโพโลไปได้นะครับเจอชิวหกเออเจ็ดนะแล้วตอนนี้โพทีมแปดสิบห้านะครับ เอ เอฟ ซี เอ็ม ห้าสิบ ที เก็บแพนเซอร์แฟนสิบสามไปได้หกต่อห้าตอนนี้สูสีกันมากนะแต่บริเวณจุด จี หนึ่ง นี้ปะทะกันนูเนียกันมากเลยตอนนี้แล้วสติลแปดห้าขับทีสามสี่หนึ่งนะเก็บเนซัสไปได้ขับทีสองเก้านะแล้วตอนนี้ พี ซี แม็กซิมัสตกเป็นประเด็นสังคมและถูกเก็บไปโดย เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ทีขับโดยสโมค่าสอง แปดต่อห้าตอนนี้ทีมสีแดงนะเริ่มมีแรงกดดันมาสะกิดไหลแล้วนะเพราะว่าถูกฆ่าไปอย่างเยอะ ฆ่าไปถึงแปดตัวแล้วตอนนี้ เราเอ้ยมีมี medium tank นะหลุดออกมาในบริเวณจุด เค สอง แล้วก็ดิโอมาม่าดิโอลาม่านะขับ ไอ เอส สาม เก็บไอโค ซี ห้า ไปได้นะขับแพนเซอร์ เก้าต่อห้า สร้างแรงกดดันขึ้นไปอีกสำหรับทีมสีแดงนะเหลือเพียงแค่ เออ ห้าคันนะหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออตอนนี้เหลือห้าแล้วฮะ ไดโอรามานะไอสามเก็บบิดไปได้ตอนนี้นะ E E C M เองนะลูกพี่ลูกน้องเก็บกันเองนะตอนนี้ตายหรือเปล่าแตกหรือเปล่านะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที เก็บ E C M X ไปได้นะเล่นโดยสโมคค่าแล้วตอนนี้เมอร์เดโบขับ ไอ เอส สาม เก็บดีโคเดอร์ไปได้เหมือนกันแล้วดีโอลัมมาเก็บอีกแล้วนะ ไอ เอส สาม ของเราดุจริงๆเก็บไดโอเมียไปได้แล้วตอนนี้ไดโอโอ้โหไดโอลัมมาก็เก็บไปอีก ไอ เอส สาม ขับเก็บไปโมดัสโบเก็บไปอีกแล้วนะตอนนี้ฆ่าไปห้าคนแล้วครับสำหรับไดโอลัมมา ขับ ไอ เอส สาม เขาคู่ใจจริงๆนะ เหลือแค่สองคันนะสับเหลือแค่สองคันเท่านั้นกับทีมสีแดงนะตอนนี้เหลือแค่ medium tank หนึ่งคันกับ เอส พี จี โง่ๆหนึ่งคันแต่ตอนนี้ medium tank นะหลุดไปยึดฐานของทีมสีเขียวได้แล้วแต่ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะตอนนี้ตรวจเจอ เอส พี จี เป็นประเด็นสังคมแน่นอนนะ ตอนนี้ต้องภาวนาให้มีใครไป recap นะแล้วนะครับรู้สึกว่าสโมค่าจะขับกลับไปที่ฐานนะ เริ่มขับไปแล้วขับไปด้วยความเร็วปานกลางนะประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะกำลังขับไปเพื่อที่จะไปช่วย เอส พี จี ที่อยู่บริเวณฐานนะจะไปช่วยได้หรือเปล่าตอนนี้แต่ เอ่อ วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง เอช นะ medium tank คันสุดท้ายของทีมสีแดงนะก็อยู่บริเวณนั้นเหมือนกันแล้วก็เก็บ อาเซียนะครับ วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง เอช เก็บคือเซไปได้ตอนนี้ แต่คงจะเป็นชัยชนะอย่างง่ายดายของทีมสีเขียวนะครับตอนนี้แล้วก็โอ้โห blind shot นะสโมค่านะขับ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที เก็บอาเซียไปได้นะแล้วก็เป็นชัยชนะของทีมสีเขียวนะ มันจริงๆนะ replay นี้ เองก็ปลุกกำลังใจเหลือเกินนะอยากกลับไปเล่นเองแล้วนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาอีก replay หนึ่งนะ replay สุดท้ายหรือเปล่านะ กับ replay รถถัง เอานี้เลยกว่า ที สองหก Pershing นะ เดี๋ยวทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะ โอเค เราสักครู่หนึ่งนะเราให้ replay ทำการเปิดขึ้นก่อนนะ โอเค <coughs> เดี๋ยวเราสักครู่นะตัวเกมกำลังเปิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่จอเกมนะฮะรออีกสักครู่หนึ่ง ตัวเกมกำลังเปิดขึ้นนะโอเค ตัดเข้าสู่ด้านจอเกมครับอ่า อ่า replay นี้เป็นรถถังอะไรเอ่ยผมโหลดมาผมลืมเอ่อ ที ห้าเจ็ดหรือเออ Pershing นะ เอ็ม สอง Pershing นั่นเองหรือเรียกสั้นๆว่า Pershing นะ อ่ เรามาดูกันนะว่าเขาจะทำยังไงสำหรับแต่รอบนี้นะเป็นแผนการรบยังไงนะฮะ เราขอดูสมาชิกในทีมก่อนนะฮะในทีมรู้สึกว่าจะมี เอส พี จี สองคันนะฮะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีสองคันเหมือนกันแล้วก็มี tank destroyer คันเดียวสำหรับทีมสีเขียวแต่อีกทีมหนึ่งมีถึง ห้าคันนะฮะ แล้วก็ทีมสีเขียวมี medium tank ถึงหกคันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ heavy tank อีกสี่นั่นเองส่วนทีมสีแดงมี heavy tank สี่ ห้าคันนะกับ medium tank สองคันนั่นเองนะ ตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เรามาดูกันนะว่าจะงัดแผนการอะไรขึ้นมาด่านนี้เป็นด่านทุ่งหญ้านะ ด่านนี้จะมีจุด cap แค่จุดเดียวก็คือเป็นจุดสีขาวนะใคร cap เออทั้งสองทีมต้องสู้กันเพื่อไป cap จุดสีขาวให้ได้นะฮะหรือว่าฆ่ากันให้หมดฝั่งนะฮะก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนั่นเอง มาดูกันนะตอนนี้ ทาง E บริเวณ อี สอง นะ medium tank เขา ที สี่ สี่ นะเข้าไป scout อย่างนั้นเจอ ที หนึ่งศูนย์ นะอยู่ข้างๆถูกยิงไปสองร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โหไล่กันไปไล่กันมาอย่างดูเดือดแล้วตอนนี้ ตรวจพบเจอกันเป็นฝูงเลยครับตอนนี้โอ้โหฝูงนี้ อาถูกกินนิ่มหรือเปล่านะแต่ตอนนี้สีเขียวก็ไม่สนใจอะไรนะขับเข้าไป ที่จุด cap สีขาวแล้วนะฮะ แล้วก็มีการปะทะกันบริเวณจุด จี หนึ่ง อีกแล้วนะ ไอ เอส สาม หันหลังให้อย่างนี้ถูกยิงไปแล้วแต่ไม่เข้านะ เออ ที สี่ สี่ เป็นประเด็นสังคมนะเป็นโล่ให้กับคุณเพอร์ชิงนะแล้วตอนนี้ที่อาริกาโตะนะขับทีมขับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะขับดิฟเจอร์แมนนะไปได้นะ เป็น <laughs> คือมาเป็นโล่ให้กับเพอร์ชิงชัดเนี่ยคนเนี้ยดิฟเจอร์มันเนี่ยตรงเนี้ยอ่านะ เขามาเป็นโล่ให้เลยนะตอนนี้ แล้วบูชิโร่ถูกเก็บแน่นอนนั่นไงครับ คุณเดสแมนนะครับขับเพอร์ชิงนะเก็บบูชิโดนะขับทีสามสี่ไปได้นะอันนี้ครับเอ่อคุณเชฟคอสนะกลายเป็นประเด็นสังคมอีกแล้ว ยิงไปนิดหน่อยนะแต่ต้องระวังตัวเองเพราะว่ามีเอ่อรถถังหมายตายที่จะฆ่าเขาอยู่เยอะเหมือนกันตอนนี้ครับโบชอยนะครับออบเจกต์สองหนึ่งสองเก็บเวสต้า ขับไอสูหนึ่งห้าสองไปได้ตอนนี้ครับทีมสีแดงก็ตีตื้อมาหน่อยครับบีเซกนะ ขับทีหกเก้าเก็บเมอร์เทอร์ฮักคันไปได้นะฮะสองต่อสองครับตอนนี้ ตอนนี้นะมาลอสนะมาลอสสิบเอ็ดนะครับ จี ดับเบิลยู Tiger นะเก็บเจนฮานไปได้นะครับ Object สองหนึ่งสองนะแล้วโอ้โหหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเข้ามายิงเดสแมนเลยทีเดียวนะลดไปเยอะอยู่เหมือนกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเมื่อกี้นี้นะ แต่ตอนนี้สามต่อสามโอ้ยดูเดือดมากตอนนี้นะสาย กองทัพของสีแดงมาเป็นสายนะบริเวณตั้งแต่ จี หนึ่ง ถึงบริเวณ เอฟ ห้า ไอ บี ห้า นะเป็นสายเดียวนะแล้วตอนนี้ก็เก็บไปเก็บมามิกกี้นะขับทีสองทีหกเก้านะครับเก็บคารุนไปได้นะครับไทเกอร์สองแล้วตอนนี้ดัสตี้เคขับ ไอ เอส แปด เก็บโคโคโตะไปได้นะขับเฟอร์ดิแนนด์นั่นเองแล้วก็ฟาร์มิงแดดทีมสีแดงนะครับเฟอร์ดิแนนด์เก็บนิกส์ไปได้นะครับแต่แพนเทอร์สองนั่นเอง สี่ต่อห้านั้นนี่ทีมสีสีแดงได้เปรียบเรื่องรถถังนะแต่ตอนนี้โอ้โหพูดปั๊บแม่งเสมอกันปุ๊บเลยนะเอสเซอร์เบอร์เซอร์เจ็ดร้อยนะรีโอพาร์ดหนึ่งเก็บ พีออฟไปได้นะขับ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี สี่ นั่นเองนะแต่ตอนนี้ทีมสีเขียวได้เปรียบมากเพราะว่าฐานพุ่งไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็โอ้โหเดสแมนยิงระยะเผาขนนะเก็บ อาริกาโตะไปได้นะ แล้วทีมสีเขียวยังยึดไปต่อนะยังไม่มีการ decap กันนะ ถ้ายังปล่อยคืนยังปล่อยอย่างนี้ทีมสีเขียวจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะฮะ ตอนนี้หน้าที่หน้าที่ของทีมสีเขียวไม่มีอะไรมากครับอย่าให้เขาไป discap ของตัวเองได้ก็พอแล้วนะ ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ชัยชนะอาจจะตกเป็นของเขียวได้เอายังไงครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหแห่ขบวนขันหมากไปแล้วนะบริเวณจุด สี่สิบเก้า นะหรือบริเวณจุดธงขาวนะจะสังเกตได้บริเวณ map นะนั่นไงครับถูก decap ไปเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ ถูก decap เรียบร้อยยังไม่จบนะสงครามยังไม่จบจากเพิ่งนับศพทหารนะทีมสีแดงเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วก็ห้อยนะขับ ไอ เอส สาม เก็บคิวเซกไปได้นะที่ขับ ไอ เอส แปด แล้วเจริญเจเนอเรลแปดสิบเก้านะขับทีสองแปดไทยโปรไทยนะเก็บเฮปปี้เชนไปได้นะแล้วก็ฟาร์มิงแดดขับเฟอร์ดิแนนด์ขับ เก็บเอ่อชาเด็กไปได้ที่ขับทีหกเก้านะตอนนี้ทีมสีแดงเริ่มตีตีตื้นกลับมาแล้วนะเบเซ่เก็บ เอ่ออีกไหนไปได้นะแล้วตอนนี้ฮอนซี่นะขับ ไอ เอส สาม เก็บเจเนอเรลแปดสิบเก้าไปได้แล้วตอนนี้เก้าต่อเก้านะทีมสีแดงเริ่มพลิกสถานการณ์มาเป็นเสมอแล้วตอนนี้ ทีมสีเขียวต้องไปที่จุด cap ครับถ้าไม่ไปเนี่ยแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าทุกคนของทีมสีแดงอยู่ที่บริเวณจุด cap หมดเลยตอนนี้ครับเริ่มไปแล้วนะอาร์ตี้แล้วนะ เริ่มมีการส่งซิกกันไปแล้วให้ไปที่จุด cap โดยด่วนไม่งั้นอาจจะแพ้ได้นะตอนนี้ รถถังเชื่องช้านะเป็น heavy tank นะขับช้าอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เร่งอย่างเดียวต้องไปแล้วนะต้องไปบริเวณจุดสีขาวแล้วนะฮะถ้าไม่ไปเนี่ยมันอยู่ไม่ได้จริงนะจะแพ้แน่นอนนะถ้าไม่ไปนะตอนนี้ทีมสีเขียวนะบริเวณ เออประมาณ C ถึง E นะก็เริ่มยกขบวนขันหมากไปแล้วแต่ตอนนี้นะ ทางทีมสีแดงส่ง medium tank มาเก็บ เอส พี จี ไปนะเริ่มขับไปอ่าไหนครับ เอส พี จี ถูกเก็บไปนะไมกี้นะขับทีหกเก้าเก็บบิชอไปได้นะฮะแล้วตอนนี้ครับทำการ decap ได้หรือเปล่า ยังไม่รู้นะตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสิบต่อสิบนะ ไอ เอส สาม เก็บ ที เจ็ดหนึ่ง ไปได้ แล้วตอนนี้ตอนนี้ทำการ decap ได้หรือเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิงเข้าไป decap ได้ครับเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต้องเรียก พยายามถ่วงเวลาอย่าให้ cap มากกว่านี้นะฮะ อันนี้ เริ่มยิงแล้วนะเริ่ม decap ไปเรื่อยถ่วงเวลาให้เพื่อนมานะแต่ตอนนี้แซดแมนก็ดูท่าไม่ดีเหมือนกันนะเพราะเลือดเหลือแค่ แปดสิบ เท่านั้นต้องขับหนีแล้วนะ ต้องให้เพื่อนมาแทนแล้วไม่งั้นอาจจะพังเองก็ได้นะตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเริ่มสร้างแรงกดดันให้กับทีมสีเขียวมากๆเลยตอนนี้ ต้องทำการ decap หน่อยนะ decap เรียบร้อยแล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหตอนนี้ทีมสีแดงเริ่มคิดหนักแล้วนะเพราะว่าตัวเองถูกยิงไปแล้วตอนนี้ฮอยซี่นะขับไอสามเก็บบีเซกไปได้แล้วตอนนี้แพนเซอร์มารินขับทีสามสองเก็บลาซี่ไปได้ แล้วยังไงครับมีการเข้ามาผลที่ยึดฐานแล้วนะ เพื่อไม่ให้เขายึดฐานได้แล้วทีมสีแดงมีการออก cap ไปแล้วโอ้โหสิบสองเหลือแค่หนึ่งคันเท่านั้นแล้วก็หมดแล้วครับหมดแล้ว เหลืออยู่แค่คันเหลือแค่สองคันนะ เอส พี จี โง่ๆหนึ่งคันกับ ที หกเก้า นะที่มาที่มากัน cap ของเขานะ รถถังกูยังไม่พังกูยังมีใจสู้ประมาณนี้นะฮะ ที หกเก้า ขับอยู่เฉยๆอย่างนั้นนะขับเข้าไปแล้วนะกูตายแน่นอนเปอร์เซ็นต์นะกูต้องพาคนไหนคนหนึ่งไปด้วยแต่ไม่เอานะขับหลบหนีแล้วนะซิกแซกหนีนะตอนนี้ ซิกแซกหนีจะจะพอรอดหรือเปล่าตอนนี้ยังรอดอยู่นะ ที หกเก้า ของเรานะ ตอนนี้นะแห่ขันหมากหรือเปล่าหรือว่ายึดเฉยๆนะรู้สึกว่าจะไม่แห่ขันหมากนะจะยึดเฉยๆนะ เพราะว่าแต่ละคนก็เริ่มไม่สู้ดีทั้งนั้นนะฮะ โดยเฉพาะเดสแมนเนี่ยเลือดแค่แปดสิบนะแต่ตอนนี้ยังล่าอยู่นะ ล่าแล้วนะ เป็นหมาป่าที่โหยโหยหิวเลือดนะตอนนี้ ที หกเก้า ยิงแรกไปกับ เจ จี Panther สองนะโอ้โหแรงมากๆแล้ว ที หกเก้า โอ้โห ที หกเก้า ไมกี้นะยังเก็บไปได้ยังเก็บหอยสี่ที่ขับ ไอ เอส สามไปได้ตอนนี้ดาดาโลนะที่ขับ Panther สองก็เก็บ ที หกเก้า ไปได้เหมือนกันนะสิบสอง สิบสี่ต่อสิบสองนะเหลือแค่ เอส พี จี คันเดียวสำหรับทีมสีแดงนะ เหลือแค่คันเดียวอย่างนี้เจ็บหนักนะ เพราะ เอส พี จี ไม่สามารถสู้ระยะใกล้ได้เลยนะต้องสู้จากระยะไกลๆแล้วต้องมีเพื่อนอย่างน้อยคือต้องมา scout ให้นะเพราะเขาไม่สามารถไป scout ด้วยตัวเองได้เพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยดีอยู่แต่การหมุนของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้คือการเลี้ยวของเขาเนี่ยช้ามากนั่นเอง แล้วน่าจะเป็นชัยชนะของทีมสีเขียวนะเพราะว่าเขาคงไม่ออกมาถ้าเขาคิดที่จะออกมาเขาตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะเขาไม่มีทางที่จะสู้กับ Heavy Tank หนึ่งต่อหนึ่งในระยะประชิดได้เลยนะ จะสู้จากระยะไกลก็สู้ไม่ได้ไงเพราะว่ามันไม่มีรัศมีวิทยุบอกเพราะว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะเหลือแค่คันเดียวนั่นเอง <coughs> ตอนนี้ก็เป็นชัยชนะของทีมสีเขียวแน่นอนนะรอจน cap เสร็จนั่นเองนะ ไหนรอยึดไปนะเป็นชัยชนะง่ายๆของทีมสีเขียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าไม่อยากจะไปตามล่า เอส พี จี มันจะทำให้เสียเวลาเปล่านั่นเองนะสู้ยึดไปจะไม่เร็วกว่าหรอประมาณนี้นะก็ทำการยึดขึ้นไปนะ รอให้มันขึ้น victory ก่อนนะ อ้าวมีการบอกว่าให้หยุดหยุด cap นะสำหรับคนในทีม <coughs> แต่ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ เอส พี จี ไม่โผล่หน้ามานะ ยังไงครับถูกมานะ เอส พี จี Object สองหนึ่งสองถูกยิงไปรถสองสามสิบเอ็ดแต่ยังไม่ตายสวนกลับมาไม่โดนนะโอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวแล้วตอนนี้จะถูกสวนหรือเปล่าถูกสวนหรือเปล่ายิงเข้าไปนะแตกไปนะถูกเก็บไปโดยเดสแมนขับเพชชิ่งเก็บไปได้นั่นเอง สิบห้าต่อสิบสอง ทีมที่ชนะเป็นทีมสีเขียว อ่าจบไปอีก replay หนึ่งก็ replay นี้ก็มันมันทุก replay นะผมพากนะ <laughs> ก็ <coughs> ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะสองทุ่มแล้วนะฮะมันดึกแล้วนะเดี๋ยวข้างบ้านด่านั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพรุ่งนี้เรามาพากต่อนั่นเองนะผมฝึกพากทุกวันนะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะก็ติดตามผมได้นะทุกวันนะติดตามในเพจ ที จี พี ที จี แอล นะฮะจะมีการประกาศทุกครั้งที่ผม live stream นั่นเองนะก็ขอบคุณที่ติดตามชมถึงตอนจบนะโอเคนะ พี ซี แอล ครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ